เขาน่าจะกระโดดใส่นี่แหละ น่าจะน่าจะกระโดดมานี่แหละ อ่า ลายตาหน่อยนะคะ ลายตาหน่อยค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านดวงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นางกินแก้วมังกรแน่ๆ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ ตัวนี้สวยค่ะ อันนี้มาใหม่ อันนี้มาใหม่ค่ะ อันนี้มาใหม่ค่ะ ตัวนี้ออกสีเทาๆมนมนมนสีมนมน เอ้า ไปแล้ว ไปนู่นละ อ้วนไอ้อ้วน สวัสดี สวัสดีทั้งหนึ่ง ทั้งสองร้อยล้านดวงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าว จะไปไหนอะ จะไปไหน นี่ลงมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว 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 กำลังโดดค่ะ กำลังจะโดด น่าจะมากินนั่นแหละ แต่ว่าเขายังไม่เคยชิน มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 มาแล้วค่ะ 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 ตั้งกล้องได้จังหวะพอดีเลย ก็เอายังไงคะ จะกินก็ไม่กิน สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยสิบห้าล้านดวงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่มาแล้ว สีแบบนี้มีอยู่ เข้มๆกว่านี้มีอยู่สอง มีอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้สีอ่อนๆหน่อย อันนี้สีหม่นๆสวยดีค่ะ เขาเห็นเรา เขาเห็นเรา จะกินดีไหม จะกินดีไหม กลัวยากลัวมีพิษด้วย จะกินดีไหม จะกินดีไหม สวยค่ะ อย่าให้มือหลุดนะ กลัวมือหลุดจริงๆเลย กลัวมือหลุดจริงๆเลย จะกินหรือไม่กิน มีแก้วมังกรกับขนุน ชมวิวชมกระรอกนะคะ สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านดวงใจด้วยนะคะ อืม สีน้องสวยงามมากเลย